ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสาอาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม ทัสสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทัสสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทัสสะทิสาปารมีภวันตุเม ทัสสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทัสสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทัสสะทิสาธนะภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาละโภ ภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาเศรษฐี ภวันตุเม ทัสสะทิสา มหาชนัง ภวันตุเม ทัสสะทิสา อาราธมานัง ภวันตุเม ลาภปารมี พามามะนัง ภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม